สวัสดีนะครับ โอ้ วันนี้ได้มาถ่ายแล้ว เดี๋ยวจะออกจากสวนให้ดูว่า เดี๋ยวชมความแรงนะ กำลังรัดตีเลย แต่ฝนตกนี่ไม่ต้องออกนะ อยู่ในสวนนี่แหละ เปียเลยเจีย เปียเลย โอ้ วันนี้ไม่สูงเท่าไหร่นะ เหนื่อยครับ ตัดได้แค่นี้ก่อน วันหลังก่อนนะ ฝั่งเต็มท่อนะ กดจวด เดินเบา ตั้งเดินหอบที่นี่เด็ก <laughs> เครื่องรุ่นใหม่เดินหอบไม่ได้นะ ถ้ารุ่นเก่าเนี่ย สุดจัด เดี๋ยวรอดู เอาจะออกแล้วครับ ขุดทางออกให้แล้ว โย ฮะ ไม่โชว์ว่าดีวะ ฮะ ว้าว เฮ้ย แต่ล่างมาสั้นได้เจ แต่อยู่ในจิเปีย เชื่อบะ งานเข้าเลย เต้เชื่อเวีย อันนี้พอเหย เชื่อเวีย จ้าเหย เจ๊ เริ่มมาสั้นแต่บ้าน หน่วย หน่วยไปล้างก้นเลย ไปโยกเลย ไปไวมันก็ได้ โอ้ ยังนิ่ม ใส่สโลว์ขึ้นแล้ว ไม้หักนะ เรื่องขึ้นได้ ขึ้นได้อยู่แล้วครับ แต่เมื่อกี้ไม้มันหัก ไม้ข้างนะ เลย เลย ยากเลยทีนี้ งานเข้าแล้ว เย็นแล้วอ่ะ โอ้ สับเกียร์ทั้งสองสับ ស្រាយចេញ มันក្លៀករួចនេះ បើស្រាយស្ទេចេញ เองเหรอ ขึ้นตอนิดเดียวเอง ไม้หักเลย อุปสรรคต้องมีครับ การทำงานนะ ไม้หล่น ឡើងគល់ខ្នោះមិញ នោះឡើងគល់ត្រ ខូចលឿនតិចទៅ អូ ឆៃស្ទេរឹតก่อน មិញ ក្លៀករបារបាយ អាប៉ាលើកថ្មីមកនោះមិញ។